สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง DawNy Story Channel นะคะ วันนี้ดาวก็จะมา สอนแต่งหน้าลุคอยู่บ้านเรียนออนไลน์แบบ แต่งหน้าแบบสายแบบน่ารักน่ารักแบบหวานแหววอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> อ่า แล้วก็อันนี้คือแบบ สิวขึ้น อันนี้ใช้กล้องสด iPhone ถ่ายเลยนะคะ สิวขึ้นตรงหน้าผากขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ บ่ายสองแล้ว <laughs> นี่ก็จะมา งั้นก็ เริ่มเลยนะคะ อันดับแรกเราก็เก็บผมก่อนนะคะก่อนที่เราจะแต่งหน้า เดี๋ยวจะไปเลอะผมนะคะ อ่า แล้วก็ต่อไปนะคะ คือส่วนตัวก็ แต่งไม่เยอะแต่งแบบบางๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้แป้งพับเป็นของแตงโมนะคะ แป้งพับเนี่ยค่ะ เป็นเบอร์ศูนย์สอง เป็นเบอร์ศูนย์สองนี้นะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สอง นี่ที่ทาตรงหนังตานะคะ เราก็จะใช้ อ่าเป็นเบอร์ศูนย์สามนี่นะคะ แต่อันนี้เราจะใช้เป็น สีส้มนี่นะคะ สีส้มนี้ค่ะ สีส้มนะคะ เราใช้กระจก แล้วก็ทาตรงรอบดวงตานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทาตรงรอบๆดวงตานะคะ เปลือกตานะคะ แล้วก็ทาตรงตาข้างล่างด้วยเพื่อ เพิ่มความ หวานนิดๆนะคะ ประมาณนี้ ถ้าคิดว่ามันยังไม่เข้มหรือยังไม่พอใจก็เติมได้นะคะ ก็อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนอย่าตกใจหน้าเรานะ <laughs> ยังไม่ได้ เขียนคิ้วทาปากเลยต่อไปเราก็ใช้ นี่นะคะ สีขาว ไฮไลท์ตรง ใต้ดวงตานะคะ เพื่อจะทำให้เรา จะได้เด่นนะคะอย่างเงี้ย ใต้ตาจะได้ไม่คล้ำใต้ตาจะได้ ดูหวานดู เป็น มิติมากขึ้นอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะปัดขนตาด้วยนะคะ เป็น เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ นี่เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือไม่รู้ว่าส่วนตัว ใช้ไอ้คือส่วนที่เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยสำหรับปัดขนตาใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะคือ เอามาปัดขนคิ้วด้วยเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่มีคิ้ว คือเป็นคนที่คิ้วบางอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าถามว่าเขียนคิ้วได้ไหมก็เขียนได้แต่คือแบบพอเขียนคิ้วแล้วทีเนี้ยคือแบบว่า คือคิ้วเรามันเด่นอะไรประมาณนี้คือเราเป็นคนที่แบบคิ้วบางมากอะไรแบบเนี้ยแบบเนี้ย คิ้วบางมากเราเลยใช้ไอ้ที่ปัดขนตาปัดขนคิ้วด้วยอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ประมาณนี้ ต่อไปเราก็มาปัดขนตานะคะ แล้วก็จะใช้ลิปมัน ทาปากก่อนนะคะ ก่อนที่จะลง ลิปจิ๋วตัวนี้นะคะ ลิปจิ๋วตัวนี้จะอ่าเป็น สีเหมือนแบบสีแดงไหมสีแดงอะไรประมาณเนี้ย สีประมาณเนี้ยค่ะ เป็นลิปจิ๋วนะคะ แต่ว่าถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะคะ ใช้ดี เดี๋ยวจะลง ลิปมันก่อน ทำให้ปากชุ่มชื่นก่อนเพราะว่านี่หน้าหนาว ปากเริ่มแตกมันมันจะลอกอะไรประมาณเนี้ย ต่อไปเราก็จะอ่า ปัดขนคิ้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่คิ้วบางมาก ปัดปัดขนคิ้วแบบนี้ เนี่ยค่ะทุกคน ข้างนี้ปัดข้างนี้ไม่ได้ปัดดูมันจะมีความแตกต่างนะคะ มีความแตกต่าง ดังนั้นเราต้องปัดให้มันเท่ากัน ระวังเลอะด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ พอปัดแล้วก็จะมี เนี่ย ปัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะทา ลิปจิ๋วอย่างเงี้ย เนี่ยลิปจิ๋วเบอร์นี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์อะไรนะ จำไม่ได้เพราะซื้อมานานแล้วอะ เนี่ยแต่ว่าทาไม่หมดคุ้มจริงๆค่ะ แล้วก็มาทา สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเราลงลิปมันด้วยนะคะ ลงลิปมันก่อน จะได้เกลี่ยง่ายๆขึ้น เพราะว่า สีเป็นสีแดง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ปล่อยผมเลยนะคะ แล้วก็มาดูนะคะว่า คือแล้วใช่ไหมคือ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยนะคะทุกคนพอเรา ทาลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ลืมเลยลืมปัดแก้มที่ปัดแก้มเราจะใช้เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะสีชมพู นะคะนี่จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์สาม นะคะ เราก็จะปัด ไม่ต้องแบบชมพูมากชมพูแบบ หวานๆนิดหน่อย อ้าว แดงไปไหม ประมาณเนี้ย ให้มันเข้ากันเลย ปัดตรงนี้ด้วย แล้วก็ปัดแก้มอีกข้างหนึ่งเท่าๆกัน เท่ากันนะ แล้วก็ปัดจมูกนิดนึง ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เสร็จแล้วนะคะการแต่งหน้าลุคนี้เป็นไงคะ โอเคไหม ก็ปล่อยผม หวีผมหวีผมอะไรเงี้ย นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทำผมให้สวยๆอย่างเงี้ยคือใครชอบ ทำดัดลอนเป็นเกลียวอะไรเงี้ยก็แต่งหน้า เสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นไงคะผ่านไหมคะทุกคนนี่คือลุคนี้ผ่านไหมคะแต่งหน้าอยู่บ้านแบบเรียนออนไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็กด subscribe ช่อง DawNy Story Channel นะคะ